มาคุยกันว่าขึ้นห้างแม่จักนิด
จ้าสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่จิม
บ่รู้
วันที่28นี่เนาะวันที่8มิถุนาจ้า มาลากเห็ดคือเก่าแหละพี่น้อง เสียงเคี้ยดังโคกๆเคี้ยๆอยู่นี่จ้า
จักสิได้บ่ได้ เคลียร์อย่างเดียว
เออ
แผนกเคลียร์
ปะเนี่ยเคี้ยก็เคี้ยไป แผนกนอนเฝ้าก็นอนเฝ้าไปตอนนี้เห็นแล้วจ้าแต่ว่าก็ได้ใส่กระตามาแล้วล่ะพี่น้อง นี่จ้า ดอกหนึ่ง ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง หลายปะ
ไม่น้อยนะเดะข้างนอกข้างหน้า
จุ่มเป็นจุ่มอยู่ เก็บเก็บ เออมันก็โอเคดอกงามอยู่ด้วยนะ ป้าดพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดดู
แต่เคลียร์อยู่นี่ละเมื่อกี้นี่ละ
จุดยอด ไปใส่เสื้ออยู่ด้วยนี่ยุ่งกัดปุ่น เอาไปเปลี่ยนเสื้อมา
ข้าอยากกัน ข้าก่อย่อมาแล้ว ไอ้พ่อกับเมียไปส่งผักบุ้งเขาอยู่
สปลาบสิคือเก่าหั่นแหละ
เขาล่างเขาสิมาไหม คิดสิบ่มามาคือเก่า ทำเขาอยู่ลงไปเสียเนี่ยมันได้ดอกนึงข้างหน้าไม่สิ
เก็บทำไม
บานละ
พี่จิ้มแล้วพี่
มันละเออกำลังไปมันบานละนี่ดอกนึง
อืม
มันมาแต่ทางฝุ่นไปหาฝุ่นเคลียร์ไปเรื่อยๆ เด้ อ๋อ เด้
ไหนดูสิเปิดดูสิโอเคเลย
เด้ เด้นะจัว
อ๋อก็ยังว่าเกินเด้เออ
เห็นว่าของหมามีอีกอยู่
พูดอ่ะโอ้ยอย่าไปดึงใบตองกุงออกจากมัน
ขาจ้อยจ้อย
จอยไก่สร้างมันแรง โหดเอา
ไม่ใช่ได้
พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าขางะยาวๆเนาะ
ขาเงี้ยๆเพิ่นอยากขึ้นมา
เอาตรงนี้บ่มีบ่จิ้มแล้วพี่
ฮะ ไม่ใช่ ที่ใบตองกลุ่มเนาะ
อืม พูดอ่ะ
เด้
แม่น
มันออกเป็นมูมาทางฝุ่น
เอาดอกเห็ดเติ้น
หัว
อืม นั่นน่ะเห็นบ่
โอ้ ยเนาะ มันดอกงามดอก เนี่ยนี่
ถือโอเคอยู่
เด้เห็นบ่
เออ
มันอยากขึ้นมา โอ้ยเกิดกับมาเกิดอยู่หม่องหกหกลีตาคน เก็บบ่เห็นดอกนึงนั่นเก็บบ่ได้เคลียร์นั่นเนี่ย คุณเด็ก
พุ่นน่ะเราพุ่น โอ้หลายอยู่พุ่นน่ะ แยกนั่นออกไปมันติ พุ่นดอกนึงอยู่พุ่นเหรอ
ไปได้ตัวละเอ้ยแม่ทับคอมึงเด้ โอ้ทำไมขา อ้วนซะ ขาจ้อยจ้อย
ที่เหลือมันจังใจเกือบจนสูงงาม
โอ้ เสียดาย
เจ้าของเขาก็ตัวบางใหญ่นึงกูลงกวางอยู่
เด้จีมันก็ได้จีหนึ่ง
เออก็ยังว่า มันมีอยู่
จีเดียว สองโอ้ยเดี๋ยวนี้ได้อีกเยอะ
ใบตองหนาค่ะพี่น้องเอ้ย
ตองนะ
มึงนี่ก็สิบ่มีบ่นั่งเหรอพ่นดินี่ พ่นดินี่
จะให้สาบลาบอยู่บ่
บ่มันสิขึ้นพ่นตัวเห็ดปวกปีนี่
ดินงามงาม ดินเป็นดอกไง
มันนี่เด้มันขึ้นนั่นบ่ได้
ออกว่าเป็นงูไงเลยออกเป็นงูไง
โอ้ยเขากระต่ายกระดอกกระเดียเนาะ มื่อนี้กระต่ายใหญ่มาพี่น้องหมู่บ้านล้นกระต่ายพุ่น
บ่มี เงียบเงียบครับท่าน โอ้มีเดี๋ยวนี้ไม่เลย โอ้ปวดเอว
จ้าพี่น้อง ก็สิมาสรุปผลงานเนาะจ้า หลังจากที่เฮาออกจากป่ามาแล้ว ต่างคนต่างก็แยกย้าย ไปทำภารกิจของเจ้าของมื้อนี้มาสวยจ้าแต่ว่าก็ สิพอได้แกงอยู่จ้า นี่คือผลงานของเฮามื้อนี้แล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดก็ได้งามอยู่ บานแน่จูมแน่ เพราะเป็นเขียวคาดแน่ล่ะจ้า สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้องเก็บเห็ดปลาโม่งจ้ะมีแต่ปลาโม่ง ปลาม่งมัดปลานี่จ้ะ ได้แกงอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้ พาลุยนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ